อ๋องามมาท้องฟ้า
ไปเชียงไฮ้มาแล้วก็แวะแอลกว้านหน่อยกำก่อน แอลแอลข้างกว้านกัน
บ้านของเขา
อืม
พะเยาเมืองเดิม
ไปทำธุระเชียงไฮ้
เพิ่มเติมคือ
แอลข้างกว้าน
<laughs> ริมกว้านบุฟเฟ่ทะเลเผา
ใครรับกับใครรับ
นี่เก้านี่มันอย่างมาเหลืองน้ำท่วมมันเหรอ
ไม่เหลืองไอ้นุ่ยมันนะ
เนี่ยเก้าเนี่ย
อันนะก็ไม่แก่
อืม
ไม่แล้วก็เป็นอย่างปีท่วมนู่นนี่
บ้ายังมาปิดจ้านะ
พันมันไว้เหลือง
อ๋อไฟไปได้หันพญานาคนี่อย่าทายพญานาคคือพอ
นี่ก็พญานาคสองตัวพะเยา
อืม เหมือนเดิมปียังเหมือนเดิม คนพะเยากินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวยังเหมือนเดิม เมนูกว้านพะเยา
จะมากินสตีมมาได้ข้างก่อน
บ่ กินไอติมให้กำหนึ่งก่อน โอ้โหจะเป็นไหนก็มาแหวกกว้านพะเยา น้องโมนัดลูกอัน ก็สเม็ดมาใหม่ๆมาแอวกว้านหาว่าก็สเม็ดอะหลงนะเนี่ยยังเหรอวะ <laughs> ก็สเม็ดดิเพิ่นว่า ไปตึงยังเนาะพะเนี่ย เหมือนก็สเม็ด